สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับส้ม V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ ใครที่ติดตามกันทางช่องทาง YouTube ของส้มนะคะ ก็จะรู้กันเลยนะคะ ว่าส้มเป็นเซลล์ขายรถมือสองอยู่ที่เต็นท์ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็รบกวนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ส้มจะพาไปดูคันไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะที่ส้มจะพามาดูนะคะเป็น Toyota VIGO CHAMP นะคะปี 2013 คันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตู้ทึบนะคะนะคันนี้นะใครที่ต้องการรถไว้ใช้งานนะคะส้มบอกได้เลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการวิ่งขนส่งร่วมนะคะ หรือว่าจะเป็น วิ่งส่งของ ได้หมดเลยนะคะ รับเหมาก่อสร้างค้าขายพ่อค้าแม่ค้าคันนี้ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าเรามากับตู้ทึบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ คันนี้นะคะเริ่มดาวกันอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ ใครอยากได้รถไว้ใช้งานรีบโทรมาหาส้มเลยนะคะ ขออนุญาตแจกเบอร์ก่อนนะคะ เบอร์โทรส้มนะ 0851834250 นะคะนะนี่จะพามาดูนะคะเป็น Toyota Vigo ขออภัยนะคะ เป็น Toyota VIGO CHAMP นะคะ คันนี้ตู้เนี่ยสูงขนาด2 เมตร 10นะคะ นี่ จะบอกว่าคันนี้ตู้ใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญรถสวยคุณภาพดีต้องที่ V88 นะคะ เพราะว่าเราคัดสรรกระบะเกรด A มาให้แล้วนะคะ รับประกันเลยนะว่าไม่เป็นรถที่สวมซากจมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอนนะคะอ่ะในส่วนของตู้นะคะ เดี๋ยวส้มพาไปดูด้านในนะคะ คันนี้นะคะ ความสูงอยู่ที่2 เมตร 10นะคะนะนี่ บอกได้เลย คุ้มค่าคุ้มราคา คันนี้เริ่มผ่อนอยู่แค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะนะ เครดิตดีฟรีดาวกันไปเลยนะคะ นี่ไปค่ะ เดี๋ยวส้มพาไปดูด้านในเนาะ นี่นะคะด้านใน เรียบร้อยเลยนะคะ จะบอกได้ว่ากับความสูง2 เมตร 10เนี่ย บรรทุกของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตอบโจทย์คุณลูกค้าที่ต้องการมองหารถกระบะติดตู้ทึบนะคะ นี่ ใครที่สนใจนะคะ สอบถามเข้ามากับส้มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 08518340 นะคะ ส้มประจำอยู่ที่ลาดบัวหลวงจังหวัดอยุธยาสาขาที่ 3 นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะ ส้มจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ คันนี้นะคะรถเดิมๆนะคะ เครื่องเดิมๆรับประกันเลยไม่เป็นรถที่สวมซากจมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอนนะคะแอร์เย็นสบายแน่นอนนะคะนะคันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องค่ะตามมาค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ นี่ จะบอกว่าตอบโจทย์การใช้งานนะคะเพราะว่าประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเรารับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน 3 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะคะ วันรับรถเปลี่ยนแบตใหม่ให้ถ่ายน้ำมันให้นะคะถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะแถมฟรี น้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะใครอยากได้รถกระบะติดตู้ทึบไว้ใช้งานนะคะส้มแนะนำเป็นคันนี้เลยกับ Toyota VIGO CHAMP นะคะปี 2012 นะคะ ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนนะคะกับรถที่ คุ้มค่าคุ้มราคาเริ่มดาวกันอยู่ที่ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้ส้มลาไปก่อนกับ Toyota Revo คัน VIGO CHAMP คันนี้นะคะนี่ อ่ะใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเบอร์โทรส้มนะ0851834250 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ